คลิปสั้นๆแนะนำเหรียญนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้ามีสองรุ่นนะครับ เอ่อก็คือเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่าแล้วก็เหรียญหนึ่งบาทรุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ คลิปนี้ จะพูดถึงเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่านะครับ <coughs> นี่นะครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าจะมีสองรูปแบบนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับมีสองรูปแบบนะครับอ่าแบบนี้นะครับหนึ่งบาทรุ่นเก่านะครับน้ำหนัก สามจุดสี่ กรัมและหนึ่งบาทรุ่นใหม่น้ำหนักสามกรัมนะครับคุณสมบัติรุ่นใหม่รุ่นเก่าแตกต่างกันนะครับรุ่นเก่าแม่เหล็กดูดไม่ติดรุ่นใหม่แม่เหล็กดูดติดนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่าแบบที่ผมรับซื้อประมาณสามตัวอย่างนะครับตัวอย่างแรกนะครับ เป็นเหรียญเบสิกพื้นฐานเลยก็คือเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับดูแค่ปีพศขายได้เลยมีแค่ปีสองเก้าเท่านั้นนะครับร้านร้านใหญ่ๆร้านเล็กๆเขาก็ซื้อแค่ปีสองเก้านะครับปีอื่นๆยังไม่ได้รับซื้อส่วนราคารับซื้อ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับเหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้ามีทั้งแบบหาง่ายและแบบหายากนะครับอันนี้เป็นบล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับซื้อเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบแต่ว่าถ้าใครมี หนึ่งบาทปีสองเก้าบล็อกช่อฟ้ายาวซื้อสี่ร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้เป็นเป็นเหรียญชนิดแรกนะครับดูแค่ปีพศขายได้เลยก็คือปีสองเก้านะครับ อีกชนิดหนึ่งอีกประเภทหนึ่งนะครับ เหรียญปกติทั่วไปนะครับอันนี้ดูเหรียญนี้เลยนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้าขายได้นะครับลักษณะของเหรียญหนึ่งบาทจะเป็นลักษณะของพระเศียรกลับแบบนี้นะครับแบบนี้คือเหรียญปกตินะครับแต่ว่าถ้าใครเจอเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่าของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้แล้วเป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับพระเศียรตรงก็คือด้านก้อยและด้านหัวหันไปทางเดียวกันแบบนี้ผมก็รับซื้อนะครับรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นเหรียญชนิดที่สองแบบที่สองที่รับซื้อนะครับแบบแรกนะครับ หนึ่งบาทดูแค่ปีพศก็คือปีสองเก้าขายได้หนึ่งร้อยห้าสิบถึง หนึ่งพัน บาทนะครับแบบที่สองก็คือเหรียญหนึ่งบาท พระเศียรตรงนะครับรับซื้อห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วอีกชนิดหนึ่งที่ผมจะมาแนะนำก็คือเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าในลักษณะของเหรียญปั๊มเบี้ยวแบบนี้นะครับ <coughs> อันนี้ดูง่ายนะครับดูที่ลักษณะของเหรียญเลยนะครับเห็นไหมครับลักษณะของการปั๊มเบี้ยวแบบนี้ปั๊มเบี้ยวหรือว่าตีนอกจานบังคับนะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นลักษณะของเหรียญที่ผิดพลาดแล้วก็นักสะสมต้องการนะครับสามเหรียญสามชนิดสามรูปแบบนะครับแบบนี้ผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าเป็นเหรียญในลักษณะของการปั๊มเบี้ยวแบบนี้นะครับโอเคนะครับอันนี้เป็นเหรียญ เบื้องต้นเหรียญบางส่วนที่รับซื้อนะครับสามารถรับชมคลิปต่างๆได้นะครับทั้งทางเพจแล้วทางช่อง YouTube ก็ได้นะครับใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อถ่ายรูปชัดๆส่งรูปมาทางข้อความเพจได้เลยนะครับซื้อจริงขายจริงนะครับเหรียญทั้งหมดในเนี้ยก็เป็นเหรียญที่ส่งมาขายนะครับไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ